สำหรับงานของเราในวันนี้นะคะ เป็นความร่วมมือกันครั้งสำคัญเลยสำหรับ สอง หน่วยงานนี้นั่นก็คือธนาคารไทยเครดิตจำกัดมหาชนนะคะ เราจับมือร่วมกันกับบริษัทไทยไมโครดิจิทัลโซลูชันจำกัด บริษัทในกลุ่มธุรกิจการเงินของธนาคารค่ะ ซึ่งเป็นผู้พัฒนา Micro Pay e-Wallet Application แล้วก็เราจับมือร่วมกันเปิดตัวเป็น Micro Pay e-Wallet Application ในเวอร์ชันใหม่ เพื่อยกระดับให้เป็นแอปเพื่อพ่อค้าแม่ค้า ภายใต้แนวคิดว่าแอปร้านค้าเพื่อคนค้าขายนั่นเองนะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ So ก็ขอบคุณมากนะทุกๆคนนะครับ for coming to um, celebrate the launching of our new program นะครับ So
วันนี้คุณรอยขอบคุณนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในวันนี้นะคะ พูดถึงทางธนาคารของเรากันบ้างธนาคารไทยเครดิตเนี่ยในฐานะธนาคารเพื่อทุกคน มุ่งมั่นสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบ หลุดพ้นจากกับดักหนี้นอกระบบ แล้วก็สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางธนาคารก็เลยพัฒนาเครื่องมือทางการเงิน ที่มีประสิทธิภาพและอำนวยความสะดวกต่อการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้า โดยเฉพาะผ่านแอปพลิเคชัน Micro Pay e-Wallet ที่จะช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถที่จะรับเงินง่าย ค้าขายสะดวก รวมถึงมีการกู้หรือว่าผ่อนชำระสร้างเครดิตในระบบได้โดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารหรือว่ามีรายได้ประจำนะคะ Micro Pay e-Wallet เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงกระเป๋าเงินดิจิทัลทั่วไป แต่ว่าเป็นแพลตฟอร์มการเงินที่ครบวงจรที่ออกแบบมาด้วยแนวคิด Customer Centric แล้วก็ Inclusion First นะคะ ซึ่งเป็นเอ่อเป็นที่เรียกว่าเป็นใจความหลักของการดำเนินธุรกิจของเราอยู่แล้ว คือการเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ปัจจุบันเนี่ยมียอดใช้งานเติบโตต่อเนื่องเลยถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แล้วก็เป็นการยกระดับพ่อค้าแม่ค้าด้วยเทคโนโลยีทางการเงินที่ทันสมัย ทางธนาคารไทยเครดิตของเราก็มุ่งมั่นยืนเคียงข้างผู้ประกอบการรายย่อย และมุ่งมั่นในการเดินหน้าสร้างโอกาสการเข้าถึงสินเชื่อในระบบ เพื่อให้ทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม ภายใต้ปรัชญาของเราคือ
Our company philosophy is everyone matters. ทุกคนคือคนสำคัญนะครับ
จริงๆ Micro Pay เราเปิดตัวมากว่า ห้า ปีแล้วนะครับ ก็ที่ผ่านมาตลอด ห้า ปี ต้องขอบคุณทางทีมงานทุก ๆ ท่านนะครับ แล้วก็ทางตลาดยิ่งเจริญด้วยนะครับ กับ partner ตลาดทั่วๆประเทศนะครับ ที่ได้ให้การอุปการะคุณนะครับกับ ตัว e-wallet Micro Pay ของเรานะครับ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับจนทั้งผลงานที่ ปรากฏนะครับณถึงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เรามี Micro Pay e-wallet นะครับที่ลงทะเบียนกับเรา แล้วก็เข้าใช้บริการเนี่ยกว่า หกแสนห้าหมื่น ราย นะครับ ทุกๆปีก็จะเติบโตค่อนข้างก้าวกระโดดนะครับ ร้านค้าที่ลงทะเบียนนะครับ เนื่องจากตัว Micro Pay e-Wallet นะครับเป็น e-Wallet สำหรับทุกๆคนนะครับสำหรับร้านค้าที่เข้าลงทะเบียนเพื่อที่จะใช้บริการตัว คิว อาร์ Micro Pay e-Wallet นะครับมีสูงถึง สามแสนสองหมื่น รายนะครับณสิ้นเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกัน ซึ่งจำนวน transaction หรือว่ารายการต่างๆที่มีการใช้จ่ายในตัวกระเป๋าตังค์นะครับค่อนข้างได้รับการตอบรับแล้วก็มีการเติบโตก้าวกระโดด Micro Pay e-Wallet ในช่วงที่เราเริ่มต้นใหม่ๆนะครับช่วงนั้นเนี่ยเราเปิดให้กับประชาชนทั่วไปนะครับในการดาวน์โหลดแล้วก็เข้าใช้บริการ หลังจากที่เรา ผ่านมาได้ห้าปีแล้วเนี่ยเราได้ตระหนักว่าตัว Micro e-Wallet เองจริงๆเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ คนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดคือร้านค้าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าไม่ใช่ประชาชนทั่วไปเนื่องจากมันมีธุรกรรมทางด้านสินเชื่อนะครับซึ่งสินเชื่อของธนาคารก็เป็นสินเชื่อที่จะต้องประกอบธุรกิจคือสินเชื่อนาโนไมโคร นะครับบวกกับธุรกรรมทางด้าน คิว อาร์ ต่างๆในการรับชำระก็จำเป็นจะต้องเป็นร้านค้านะครับดังนั้นแอปพลิเคชัน Micro Pay เวอร์ชันล่าสุดนะครับที่ทางผมจะนำเสนอนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดขึ้นมาก็คือเป็นแอปพลิเคชัน Micro Pay สำหรับพ่อค้าแม่ค้าสำหรับร้านค้าเท่านั้นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับถ้าได้มีโอกาส เข้าใช้นะครับ Micro Pay e-Wallet ของเราในเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็คิดว่าน่าจะช่วยตอบโจทย์นะครับในการทำธุรกรรมแล้วก็เพิ่มอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ในช่วงห้าปีที่ผ่านมานะครับสังเกตว่าตั้งแต่ปีสองห้าหกสามนะครับจริงๆช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงโควิดพอดี นะครับตอนที่ทางผมสร้างตัวแอปขึ้นมาเนี่ยก็ยังมีความกังวลนิดๆนะครับว่าเอ๊ะช่วงโควิดเราจะเดินต่ออย่างไรนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ จะไม่ค่อยพบปะเจอกันใช่ไหมครับแล้วก็ เรื่องตัว Digital Wallet เนี่ยก็เป็นของใหม่นะครับเพื่อว่าช่วงนั้นก็จะมีแอป Digital Wallet ของภาครัฐออกมาด้วยเราก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็สร้างมาแล้วเตรียมตัวมาเกือบปีนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะเริ่มนะครับในช่วงปีสองห้าหกสามนะครับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นโควิดเลยนะครับก็จะเห็นว่าการเติบโตของเราเนี่ยเติบโตค่อนข้างก้าวกระโดดนะครับจาก แปดหมื่น กว่านะครับในปีแรกนะครับเราใช้เวลาประมาณสัก หกเจ็ด เดือนเท่านั้นเองขึ้นมาเป็นแสนเก้า สามแสนแล้วก็สี่แสนจนล่าสุดณสิ้นปีที่ผ่านมานะครับเป็นประมาณ หกแสนสี่พัน แล้วก็หกเดือนที่ผ่านมานะครับถึงเวลานี้เนี่ยเรามีถึง หกแสนห้าหมื่น รายแล้วนะครับสำหรับรายการที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเห็นว่าจำนวน เรื่อง transaction ที่มีการใช้จ่ายในตัวกระเป๋าตังเองนะครับเราเริ่มปีแรกเนี่ยสี่แสน สี่แสนกว่ารายการเท่านั้นเองนะครับแล้วขึ้นมาเป็นสามล้านสาม สิบล้านนะครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านนะครับจนทั้งถึงปีล่าสุดนะครับเราแตะถึงสี่สิบแปดล้านหมายความว่าโดยเฉลี่ยการเข้าใช้ตัว Digital e-Wallet ของเราเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยมากกว่าสามล้านรายการ และตัวเลขถึงณสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยแตะเกือบสี่ล้านรายการแล้วนะครับซึ่ง เป็นการตอกย้ำนะครับว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับและนั่นเป็นเหตุผลและเป็นกำลังใจนะครับที่ทำให้ทางทีมไทยไมโครดิจิทัลเองนะครับฝั่งแบงก์เองเนี่ยตั้งใจที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่ตอบโจทย์ร้านค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับรายการธุรกรรม สี่สิบแปด ล้านที่พูดเมื่อกี้นี้นะครับมันก็จะมีเรื่องของตัวเงินนะครับที่มีการเข้าใช้ในตัวกระเป๋าตังค์นะครับเราเริ่มตั้งแต่ปีห้าปีที่แล้วเนี่ย เกือบประมาณแค่ล้านเดียวเองครับคือน้อยมากนะครับแล้วสังเกตไหมครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่ม มีการประชาสัมพันธ์มากขึ้นแต่ว่าประชาสัมพันธ์ในหมู่คนใช้เท่านั้นนะครับเรายังไม่ได้แบบ go public ก็เห็นว่าเราก็เติบโตขึ้นมาที่ประมาณเจ็ดล้านหกในปีที่สองนะครับปีที่สาม สิบสี่ล้านจุดหกปีที่สามขึ้นมายี่สิบล้านบาทปีที่สี่ก็คือปีล่าสุดสองห้าหกเจ็ดนะครับเราสูงขึ้นไปถึง สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับเป็นธุรกรรมทั้งปีนะครับทั้งปีที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ซึ่งเห็นว่ามันเติบโตค่อนข้างก้าวกระโดดมากนะครับคือตัว e-wallet เองอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับว่ามันเป็น wallet สำหรับบุคคลทั่วไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเจาะเข้าไปที่ระดับร้านค้านะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับจะทำจะทำให้ตัวที่ผมสรุปมาเนี่ยก็จะเป็นเน้นที่ตัวการทำ เค วาย เอ็ม หรือว่าการลงทะเบียนเพื่อจะเป็นร้านค้ากับเรานะครับ นะครับก็จะเห็นว่า หลังจากปีหกสามที่เราเริ่มเปิดตัว Micro Pay ตอนนั้นเรายังไม่ได้เน้นพ่อค้าแม่ค้าแล้วเราก็เริ่มแนะนำให้พ่อค้าแม่ค้าลงทะเบียนนะครับในปีแรกคือหกสี่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้รับการตอบรับลงทะเบียน สองหมื่น รายการในหนึ่งปีขึ้นมาเป็น แปดหมื่นสามพัน ขึ้นมาเป็นแสนแสนแปดเจ็ดนะครับแล้วก็สิ้นปีที่ผ่านมาขึ้นมาที่ สองแสน สองแสนแปดหมื่นสี่พัน กว่าร้านค้า และณสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับขึ้นมาเป็น สามแสนสองหมื่น ร้านค้า ก็จะเห็นว่าการเติบโตของเราค่อนข้างก้าวกระโดดนะครับรายการ transaction ที่ใช้ผ่าน คิว อาร์ คือเวลาเราพูดถึงร้านค้านะครับตัวธุรกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการรับชำระผ่าน คิว อาร์ นะครับ คิว อาร์ ซึ่ง ที่ผ่านมานะครับก็จะเติบโต จนทั้งไล่จากสามแสนกว่ารายการจนทั้งถึงสิ้นปีที่ผ่านมาขึ้นมาที่ สามสิบจุดหก ล้านรายการโดยเฉลี่ยตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบเกือบสี่ล้านครับสี่ล้านรายการต่อเดือนเราคาดว่าหลังจากที่เรา launch แอปตัวใหม่ภายในต้นเดือนหน้าเราจะได้รับการตอบรับที่ดีมากยิ่งขึ้นก็คาดว่าภายในสิ้นปีนี้เราน่าจะแตะที่ประมาณสี่สิบล้านเป็นขั้นต่ำนะครับและก็อาจจะแตะถึงห้าสิบล้านก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ จำนวน transaction ที่เป็นเม็ดเงินนะครับ ของการรับชำระผ่าน คิว อาร์ ร้านค้านะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดสิบหก ล้านขึ้นมา ห้าร้อย กว่าล้านนะครับ จนทั้งถึงสิ้นปีล่าสุดขึ้นมาที่ สี่พันสี่ร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับในการเติบโต ทีนี้หลังจากที่เรารับฟังผลประกอบการนะครับของ Micro Pay แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูฟังก์ชัน แล้วฟังก์ชันที่เราจะเสนอมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเรียนว่าฟังก์ชันใหม่นะครับที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราได้เน้น ให้กับ ร้านค้านะครับที่ใช้ Micro Pay เราเนี่ยได้เข้าถึงธุรกรรมต่างๆ สะดวกง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นนะครับ การเปิดแอปขึ้นมานะครับ ปกติเวลาเข้าแอปเพื่อใช้บริการก็จะต้องมีการใส่ PIN แต่ว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยไม่ต้องใส่ PIN number แล้วนะครับ เปิดแอปเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น คิว อาร์ ready ก็หมายถึงว่าจะเจอหน้าแบบนี้เลยครับ มี คิว อาร์ และก็มีเสียงเรียกเข้า เสียงเรียกเข้า เราสามารถที่จะเปิดปิดได้ เพราะร้านค้าบางทีก็ยุ่งๆใช่ไหมครับในการรับชำระเขาก็เปิดเสียงมันเวลามีเงินเข้ามาในกระเป๋าปุ๊บมันก็จะบอกเออรับเงินหนึ่งร้อยบาทค่ะยี่สิบบาทค่ะ อันนี้สะดวกมากสำหรับร้านค้า แต่บางร้านอาจจะไม่ชอบเพราะว่าอาจจะมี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 การดู notification หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็สามารถที่จะปิดตรงนี้ได้ นอกจากตัวแอปนะครับ จุดเด่นที่สุดของ Micro Pay ที่แตกต่างจากทุกๆแอปพลิเคชันในตลาดส่วนใหญ่ก็คือการเข้าถึงสินเชื่อ เนื่องจากแอปพลิเคชัน Micro Pay ภายใต้การบริหารจัดการของของบริษัท ไทยไมโครดิจิทัลนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของธนาคารไทยเครดิตนะครับ ธนาคารไทยเครดิตก็จะมีความโดดเด่น ในการปล่อยสินเชื่อนะครับให้กับ กลุ่มแต่ละกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มผู้ทำธุรกิจสินเชื่อนาโนไมโคร เราจึงได้นำ นวัตกรรมทางด้านการเงินและ e-wallet มาผูกกันนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกและการเข้าถึงนะครับข้อมูลสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน Micro Pay ซึ่ง ปัจจุบันนี้จริงๆเราเข้าถึงได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าของใหม่นะครับที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้รายละเอียดมากขึ้น ถัดมานะครับโอเค อันนี้ก็คือที่ผมเรียนเมื่อกี้นี้ว่าจะมีการแจ้งเป็นเสียงเตือนนะครับเมื่อเงินเข้านะครับ นอกจากตัวธุรกรรมนะครับที่มีการรับส่งเข้า Micro Pay แล้วนะครับ ตัว Micro Pay เองเนี่ยยังมีการสรุปนะครับบัญชีรับบัญชีจ่าย เพื่อช่วยร้านค้าให้เข้าใจว่ามีเงินเข้าเท่าไหร่ มีเงินออกเท่าไหร่นะครับในการบริหารจัดการ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆเราจะส่งเขาเรียก จะต่อยอดไปกับโครงการตังโตโนฮาวของธนาคารเอง เพราะว่าลูกค้าสินเชื่อนะครับหรือพ่อค้าแม่ค้า มากมายนะครับที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าอบรมโครงการตังโต ซึ่งอาจจะเน้นเรื่องของ ธุรกรรมทางด้านการอดออมนะครับ การจัดการการเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้จะสำคัญกันนะครับ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าลูกค้าของ ไทยไมโครดิจิตอลเอง หรือลูกค้าของธนาคารเองเนี่ย เมื่อเป็นลูกค้าเราแล้วเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์นอกจากเรื่องของตัวสินเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของความรู้ทางด้านการเงิน การบริหารจัดการต่างๆนะครับ เนื่องจากมีตัวสินเชื่อของธนาคารไทยเครดิตผูกเข้ากับแอปพลิเคชัน Micro Pay คือเวลาเราเข้าถึงตัวสินเชื่อเนี่ยมันจะมีข้อมูลมากมายนะครับ ไม่ว่า ข้อมูลเรื่องของ outstanding นะครับ ตอนนี้มียอดค้างหนี้อยู่เท่าไหร่ ยอดชำระเท่าไหร่ ยอดเหลือเท่าไหร่นะครับ สามารถเข้าไปดูบนแอปพลิเคชันได้เลย แล้วก็สามารถที่จะจ่ายค่างวดได้นะครับอำนวยความสะดวก สามารถที่จะเบิกถอนเงิน เนื่องจากแอปพลิเคชัน Micro Pay และฝั่งธนาคารนะครับ สินเชื่อ หมุนเวียนนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเบิกถอนเงินจากวงเงินคงเหลือได้ อันนี้ก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขของลูกค้าแต่ละท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกมากนะครับสำหรับลูกค้า รวมถึงการเช็คข้อมูลทางด้านสินเชื่อ เอ่อคิดว่าภายในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ครับ อีกสองเดือนข้างหน้า เราจะสร้างตัว e-billing นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยธนาคารส่งเอกสารเรื่อง billing ให้ลูกค้า สองสาม แสนรายทุกๆเดือนนะครับ เราก็ตระหนักว่ามันมีเรื่องของโลกร้อนนะครับ เรื่องของกระดาษ เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ความไม่สะดวกสำหรับลูกค้าบางคนที่รับเป็นกระดาษนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกใช้บริการรับตัว e-billing เนี่ยผ่านตัว Micro Pay ได้นะครับ สามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้สามเดือน ซึ่งก็จะอำนวยความสะดวกลูกค้าเช่นกันนะครับ ทุกๆธุรกรรมของ Micro Pay อันนี้คือความแตกต่างเช่นกันนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะรับ คิว อาร์ สแกนชำระค่างวดชำระบิลใดๆนะครับ เรามี point ให้ ตัว point ของเราไม่ได้เหมือนของ หลายๆเจ้าในตลาดด้วยซ้ำเนื่องจากว่าตัว point เองเนี่ยสามารถแลกเป็นเงินสดนะครับ แลกเป็นเงินสดเข้าไปในแอปนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินสดตรงนั้นเนี่ยมาใช้ ทำธุรกรรมอื่นๆต่อไป รวมถึงลุ้น เอาตัว point มาแลกเป็นสิทธิ์นะครับในการจับรางวัล ปีที่แล้วเราก็มีการจับรางวัลทองนะครับทุกๆเดือน ปีนี้เราก็ปรับนโยบายเพราะว่าทองจาก สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปเป็น ห้าหมื่น นะครับ เราเลยมีการปรับนโยบายตอนนี้ก็มีทองเหมือนกันนะครับ แต่ทองอาจจะแบบชิ้นเล็กลง แล้วก็มีทีวีมีแรงต่างเพิ่มเพิ่มเข้ามาประกอบนะครับสำหรับการใช้ point ในการแลกสิทธิ์ในการจับรางวัลทุกๆไตรมาสนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับแอปพลิเคชัน Micro Pay เรา ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคาร นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีธนาคารกับไทยเครดิต หรือเปิดกับธนาคารอื่นใดนะครับ สามารถที่สมัครแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เปิดกระเป๋าตังเป็นกระเป๋า e-wallet ในกรณีที่ลูกค้ามี พร้อมเพย์นะครับผูกกับธนาคารอื่น ก็สามารถที่จะเชื่อมพร้อมเพย์ของธนาคารอื่นนะมากับกระเป๋าตังค์อิเล็กทรอนิกส์ของเราได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าสังเกตว่าแอปส่วนใหญ่ mobile banking ส่วนใหญ่ในตลาดก็จำเป็นจะต้องมีบัญชีกับธนาคารนั้นๆก่อน ถึงจะเปิดเข้าใช้บริการตรงนี้ได้สำหรับของเราไม่จำเป็นนะครับ สุดท้ายนะครับสิ่งที่อยากจะ แสดงความยินดีกับพ่อค้าแม่ค้าก็คือ ทุกสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ในแต่ละฟังก์ชันเนี่ยทุกฟังก์ชันนะครับฟรีหมด ฟรีค่าธรรมเนียม การสแกนการโอนเงินนะครับ การจ่ายค่าบิลทุกอย่างฟรีหมด ไม่มีค่าธรรมเนียม แถมยังได้ point อีกครับ แล้ว point สามารถมาแลกเงิน สามารถนำมาจับรางวัลทีวี หรือว่าได้สิทธิประโยชน์ต่างๆ นั่นคือข้อแตกต่างนะครับของแอปเรานะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของผลสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ถัดมาณวันที่หนึ่งสิงหานะครับ เราจะเปิดตัว e-wallet ตัวใหม่เป็นทางการนะครับ ก็พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดอัปโหลดนะครับ แล้วก็เข้าใช้ตัว Micro Pay e-wallet ตัวใหม่เราได้ อย่างไรก็ตามเราตระหนักดีว่า ฟังก์ชันต่างๆที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เพียงพอ เราเลย มีการพัฒนาฟังก์ชันใหม่ๆนะครับ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันถัดไปใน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 ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะเริ่มภายในปีนี้ บางตัวก็จะเริ่มภายในปีหน้านะครับ มีสี่ตัวนะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับ ตัวแรกก็คือเรื่องของระบบ เสียงแจ้งเตือนผ่านสาขารายย่อย ตัวนี้ผมคิดว่าในตลาดยังไม่มีนะครับ คือแอปพลิเคชันเราเนี่ยเราจะมี sub merchant โดยคอนเซ็ปต์ก็คือว่าครับเจ้าของร้านค้ามีแอปพลิเคชันหลัก และถ้าเกิดเจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้ไปขายไปขายสินค้าไปขายของเอง หรือมีสาขา สองสาม สาขา สังเกตดูว่าทุกวันนี้เวลาที่มีการใช้จ่ายผ่าน คิว อาร์ เนี่ยทาง เจ้าของทางทางทางคนขายเนี่ยเขาจะขอถ่ายรูปสลิปใช่ไหมครับบนมือถือ ตรงนี้เรามองว่ามันเป็นความไม่สะดวกและมันไม่ปลอดภัยด้วย เพราะว่าก็มีพวกแก๊งนะครับที่เขาสร้างสลิปปลอมขึ้นมา แอปเราจะรองรับตรงนี้ครับ ถ้าแอปเราเปิดฟังก์ชันนี้ใช้ภายในคิดว่าน่าจะภายในปีนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมี sub merchant มีการโหลดโหลดแอปคู่กันนะครับ แล้วก็เวลาพวกสาขามีการใช้ทำธุรกรรมเนี่ยมันก็จะมีเสียงเตือนเรียกเข้า ส่วน transaction ไม่ต้องถ่ายรูปนะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งเข้าตัวแอปพลิเคชัน Micro Pay เลย เจ้าของก็เห็นตัวคนขายก็เห็นนะครับนี่คือความสะดวกของแอปเรานะครับ ถัดมาเรื่องความปลอดภัยแน่นอนนะครับ เรื่อง Cyber Security ต่างๆแบงก์ชาติได้มีพรบตัวใหม่ออกมาหลายหลายฉบับมากนะครับในช่วงที่ผ่านมาแอป Micro Pay เรานะครับอยู่ในกำกับของแบงก์ชาติเพราะนั้นเรื่องความปลอดภัยเรื่องเงินของท่านที่อยู่ใน Micro Pay ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การกำกับทั้งหมดนะครับ สินเชื่อของธนาคารไทยเครดิตผ่านแอป ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ภูมิใจนำเสนอ เนื่องจากว่า ในที่สุดของแอปพลิเคชันที่เราจะมองไปคือว่าลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับเมื่อทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชัน Micro Pay ธุรกรรมก็คือ transaction ของ คิว อาร์ นะครับตัวนี้นะครับสำหรับธนาคารเนี่ยถือเป็นทรัพย์สินที่ที่มีคุณค่ามาก เพราะว่าเราสามารถแปลงธุรกรรมนั้นนะครับเป็นประวัติ การเขาเรียกประวัติรายรับรายจ่ายของของลูกค้า แล้วเราสามารถที่จะเสนอสินเชื่อนะครับของธนาคารเนี่ยให้กับลูกค้าที่มี transaction ตามเงื่อนไขของธนาคาร นะครับลูกค้าอีกหน่อยสามารถที่จะเข้าแอป แล้วก็ขอสินเชื่อนะครับผ่านผ่านแอปพลิเคชัน Micro Pay แต่อย่าสับสนนะครับว่าตัว Micro Pay เองเราไม่ได้ปล่อยสินเชื่อนะครับ ตัว Micro Pay เป็นแอปพลิเคชัน ส่วนคนปล่อยสินเชื่อคือธนาคารนะครับเนื่องจาก Micro Pay และธนาคารไทยเครดิตมีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นข้อมูลที่มีการผสานกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับของตัวแอปพลิเคชัน Micro Pay เรานะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายตัวนี้เราตระหนักดีนะครับว่าลูกค้าของของร้านค้าหรือพ่อค้าแม่ค้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่บริเวณในพื้นที่นะครับ เราเล็งเห็นว่ามันจะมีเรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะพวก gen gen รุ่นใหม่ๆ ส่วนใหญ่ก็จะมีบัตร credit card นะเวลามีบัตร credit card ต้องต้องการมาทำธุรกรรมซื้อสินค้าหรือหรือซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ บางทีเขาต้องการใช้เป็นเครดิตหรืออะไรนะครับ อันนี้เราก็จะเปิดตัวฟังก์ชัน ร่วมกับทาง Visa Master และค่าย e-wallet อื่นๆนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มกลุ่มของตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเปิดรับ คิว อาร์ ได้ เพราะนั้นอีกหน่อยเนี่ยแอป Micro Pay เราในเวอร์ชันใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราร่วมกับทางกลุ่ม Visa Master แล้วเนี่ยก็จะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ รองรับธุรกรรมที่เป็นบัตรเครดิตได้นะครับ อันนี้จะสะดวกมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการใช้บริการตัวนี้ครับ นะครับสุดท้ายนะครับก็ เป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ผมได้นำเสนอมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่เรา ผลิตออกมาล่าสุดนะครับ ซึ่งจะเริ่มหนึ่งสิงหานี้ หรือฟังก์ชันใหม่ๆนะในอนาคต ซึ่งบางส่วนก็จะเริ่มภายในสิ้นปีนี้ บางส่วนจะเริ่มภายในกลางปีหน้านะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อพ่อค้าแม่ค้าจริงๆนะครับเพราะว่าภายใต้นโยบายแล้วก็philosophy ของธนาคารเองที่เราทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อพ่อค้าแม่ค้าและที่สำคัญทุกอย่างคือฟรี นะครับ